I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอยพี่น้องตังหลายนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องจ๋ามฟองจะมาหาน้องเหมยนะคะ ก็น้องจ๋ามฟองอยู่ท่าขี้เหล็กนะคะ น้องน่าจะไม่ได้งานนะคะ ก็หางานแล้วก็น่าจะไม่ได้ก็เลยจะเปิดช่อง YouTube แล้วจะกลับไปเชียงตุงนะคะ ก็เลยจะให้น้องเหมยเปิดช่องให้ก็เลยวันนี้จะมาหาน้องเหมยนะคะ ตอนนี้ทักหาน้องจ๋ามฟองแล้ว น้องจ๋ามฟองยังไม่ตอบนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า <laughs> จะรอดไหมคือน้องเหมยเปิดนานแล้วก็คือแบบมันอาจจะลืมลืมบ้าง แล้วก็ถ้าลืมก็จะ search ดูใน YouTube บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็โอ้ก็ก็ก็เปิดนานแล้วตอนน้องเหมยเปิดแรก ๆ ก็แบบนี้แหละค่ะ ก็อ่าอันไหนที่ไม่รู้ก็รู้เรียนรู้เอาที่ YouTube นะคะ ก็ดูเสกสรรปั้น YouTube เอยแล้วก็ดูช่องคนอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เปลี่ยนรูปหน้าปกเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอ่อเรียนรู้ใน YouTube เอา ตอนนี้ก็ลืมๆไปบ้างแล้วถ้าเกิดทำให้น้องเขาแล้วลืมก็จะดูใน YouTube อีกนะคะ <laughs> อะไรอะไรก็มีหมดนะคะ Google YouTube นะคะ เราอยากเรียนรู้อะไรนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยนะคะ น้องจ๋ามฟองจะมาตอนไหนจะมาอ่ากับใครนะคะ น่าจะมาคนเดียวหรือเปล่านะคะ ก็รอติดตามเลยนะคะ เปิดช่องใหม่ให้น้องจ๋ามฟองนะคะ สวัสดีพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้องจ๋ามฟองก็มาหาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอ้า <laughs> ไหนเขาว่าเข้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
จือสัง
น้าหอมนนท์
น้องหอมนนท์อยู่ดีนะอ๋อ อันนี้นะคะ มาอ่ามาส่งน้องจ๋ามฟองนะคะ ก็ตอนนี้ก็น้องจ๋ามฟองเขามี Gmail มีอ่าอันนั้นแล้วก็มาใส่หน้าปกแล้วก็ให้น้องเขาลงคลิปคร่าวๆก่อนนะคะ ก็เบื้องต้นนิดนึงมีข้อมูลแต่เป็นนะปกเนี่ย เออ มันดีถึงอีกหนึ่งไออันนั้นก็ทำเป็นแล้วเพราะมันจัดการบัญชี อ่า มันจะออกเยอะแต่อันนี้มันออกออกออกมาแล้ว เมื่อกี้น่าจะเน็ตช้า <laughs> ก็ว่าของตัวเองออก อ่า จะแก้ไขช่องก่อน แล้วก็เลือกรูปเอาเลยติชอบรูปอันไหนก็ ก็อ่าเปลี่ยนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนรูปหน้าปกคร่าวๆ แล้วก็อ่าคือสร้างรายได้อะไรอย่างนี้นี่ก็คือแบบรอให้ถึงหนึ่งพันซับแล้วก็รอให้ผ่านก่อนนะคะ อันนี้อีกขั้นตอนหนึ่งตอนนี้ก็คือแบบอ่าสอนให้ลงวิดีโอแล้วก็อ่าเอ่อใส่รูปภาพหน้าปก แต่ว่าหน้าปกข้างหลังนี่ก็คือแบบ
อ้าว มือมันเอง
ต้องเข้าไปดูใน YouTube อีกทีเพราะว่าลืมแล้ว <laughs> หน้าปกไอ้ตรงที่เล็กๆนี่ก็คือแบบ
เนี่ย
จำได้
เอาตะปงอันนี้เออเอาตรงนี้ใส่เอา
อันเนี้ย
ตะปง
ก็เออมันก็เป็นอันนั้นแน่นอนแนวแนวนอน
เออ
เอา
นี่ก็เป็นแนวนอนกัน
ตะปงอุ้มบ่มีเหรอ
เข้ามาในนี้
อัน กับ มันก็เป็นแนวนอนนะเนาะ
เออเข้ามาในนี้แล้วมันสมมา อ๋อมันจะใส่วะสั่งวะ
มันเอาเข้าตังอัน
สำไหลเมจ้ามันจะกะ
ทำไมเป็นแนวนอน
เออมันออกแต่เซอร์แอนไว้
เออจะใส่น้ำไหนวะ
ที่ YouTube เนี่ยเป็นอะไร
เป็นเนี่ยแต่ว่าหน้าทุเรศมาก
มัน เป็นแล้วเหรอแล้วหรือว่าเอานี่ไว้
เอานี่ไว้อย่างนี้ มันจะอันนี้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 อันเดียวเนี่ย
อ๋อนั่นเดี๋ยวช้า อ๋อ
จะเปลี่ยนอันนี้ไงตอนนี้ จะต้องปิดคลิปตอนนี้จะไปแล้วเนี่ย
โหไหนตรงนั้น
มันเริ่มช้าแล้ว
ตรงนั้นอยู่ไหนวะ
ค่ะที่เนี่ยมันโฟให้ปานนะ ไปใช่ไหม ปานนะ
เดี๋ยวนะอันนั้นมาเก็บไว้ที่ไหนเดี๋ยวเจ้าน่ะ
นี่
อ๋อ มันไม่ออกอ๋อ หน้าเดสก์ท็อปแล้ววิดีโอ
ทำไมไม่ได้
เน็ตช้าหรือเปล่า ไม่ออกเนี่ย
อืม บอกพี่เขาไปยังสิ
เราติดตาม เอาเอาเอาต้นนั้นเฮ็ดตัวละ
เป็นไง
ต้นนี้ก็โหลดไว้ลำใจนั่นน่ะ
โหลดโหลดแต่รูปภาพมันต้องแชร์ก่อนมั้ง
รูปภาพส่งดีไลน์แค่
ปีอันตัวอันเน็ตป้าที่คนนี้หนึ่งเนอเน็ตที่คนจ่าสองสามวันนี้
เอาตัวนั้นเข้าเลย
อาจจะไม่เข้าใช่
แล้วเข้าออกก่อนนะ อ่ะแล้วก็ ต้องโหลดตัวนี้ไว้ค่ะเอ๊ะออกเลยนะ มา
เออตอนนี้เพื่อนออกแล้ว
เออ
พี่แต่นี่ซัมซุงมันโหลไวเลยอ่ะ ไหนวะต้องมันเป็นตรงไหนวะ
คนไม่มีวิดีโอใดๆวะ ทำไมถึงอ๋อมันจะฟิตช้อมกับมันเป็นเน็ตอันนั้น
อัดทุกครั้งได้ไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอเขาบอก
ครับอ่ะนี่
ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่อ๋อ
เออบอกว่าหรอมันก็อะไรวะ
อ๋อเออ
ได้เนาะ
มันก็ต้องเข้าไปในนี้
แต่ว่าลุกปกทำไมกัน <laughs> โหลดตัวอะไรกันกัน
อืม
เดี๋ยวโหลดตัวนี้เหอะ เออ ตัวนี้
แล้ว
ดูเลย
ตรงไหนแล้ววะ เล่นไปเล่นมาก็งงละ
นี่
เอานี้ดีกว่า
เยอะ อ๋อ
แมวแมวนี่นี่นี่ อันนี้ก็น่าดูหน่อย โอเค
ใช่
อันนี้น่าจะสวยหน่อย
Y T
บันทึก
เดี๋ยวตัวนี้นะ ตัวนี้นี่ เออ เดี๋ยวมันจะไกลนะ ตัวนี้นี่เอากดเข้ามาเนี่ย เวลาเขา ติดเป็นหน้าปกนะนะ
อ๋อ
เออ เนี่ยเขาแก้ไข แบบอะไรอ่ะนะ ใช่ อ่าแล้วน้องมีวิดีโอแต่ เอ่อ นี่วิดีโอสั้นๆเนาะอันที่
นี่
อืม แต่ว่ากงตีนี้นะมัน ช่องเอ็นอะตีนี้นี่ออกละแต่อันนั้นนี่แข้งกำก็ มาเอา กำก็มา นี่อันนี้ช่องของคนนะครับมีวิดีโอเพราะว่าสมมติว่าน้องจะลงวิดีโอผมจะ
ใช่ในกล่องยืนยันด้วยนะ
อืม
ก็ตกบวกตั้งนี้แล้วก็อัพโหลด ยังไม่มีวิดีโอ
<laughs>
พอพอสมมติว่า เอ่อ นี่อัพโหลด อ่าลงเด็ เตรียมอะไรตัด
การดูหกครั้งแล้วเหรอ
พอเอาลงแล้วก็บ่ได้เข้ามาใต้กัน
โอ้ยขอปิดคลิปก่อนแล้วกัน
โหมาอันนั้น
จะไปนอกจอแล้วนะ อืมมันมืดนะ
สมมติว่าเขา
มืดเลยนะ
เขาตัดวิดีโอลำจ้ามันเปลี่ยนเขาว่าแต่เอาอันนี้แล้วเขาก็เลือกแล้วก็
อืม อืม
แล้วก็
เฮ้
อ้อมลงกับคิวอย่างถัดไป
เฮ้ เฮ้
แล้วก็แต้มจื้อ
น้องเอ น้องเอ
แต้มจื้อหัวข้อมาเขาติดลงอีกครั้งอันน่ะ
ฮัลโหลได้ยินพี่เอาอยู่นี่
แล้วก็กด
น้องเอ
อัปโหลด
น้องเอ
แล้วก็นี่มันจะมีเป็น
ไปเก็บส่งไว้ในห้องไม่น้อง
เนี่ย
ลากเอาไว้ในห้องมั้ง
นี่ไปมันยาวเซ็งๆเดี๋ยวนี้มันบอกว่าเหลือสามสามนาทีมันติยาว เพราะอะไร Wi-Fi มันดีก็มันก็แค่นหึงอ่ะขนาดนี้ สองนาทีอะ ต้องลองสามนาทีเนี่ยเพราะ Wi-Fi แห้งก็มันก็ไวอีกนึงนั่นน่ะ
อืม
บอกคลิปเขายาวๆนะ เพราะใหม่ๆนี่น้องติเฮ็ดนี่ เอาประมาณ
สวัสดีค่ะถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะคะถึงบ้านแล้วค่ะตอนนี้
สิบนาทีไปที่ไหนก็เพราะว่า เพราะว่า รายได้เขาเข้ามาก็
จะไปเล่นฟิตเนสแล้วนะคะ
เอาเศร้านาทีขึ้นนะเพราะว่าใหม่ๆนี่เขาเฮ็ดนี่เขาสร้างเฮ็ดนี่ก็สั้นๆเด็กๆเขาบอกโฆษณามันเข้าแล้ว
มาพบกับ สาวๆหน่อย
เพราะว่า
อืม
สาวๆสวยน่ารักอ่ะ
ยาวเกินก็เปิ้นก็นั่นจ้ะก็ลูก
<laughs> คนน่ารัก
เจ
ขี้ข้านตัวเขา
เชียว
เออเจ
ใหม่ๆก็แปดนาทีก็เลยเกือบสิบนาที
อ่าปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็เปิ้นติดตามเขาแหละครบถึงเวลาหรือว่าอันตีอันนั้นแล้วก็
โอ้ยนี่ไม่ไหว นี่หน้าเขาเกี่ยวเลย
ลบไปกัน แล้วก็เขาไปเอาอันเศร้านาทีไปขึ้นโฆษณามันจะได้เข้าน้ำเพราะว่าสิบนาทีลงกันโฆษณาเอะไม่มาไปมองปอกมันเพราะอะไรไทยก็ แปดนาทีจะไหนก็ อันนี้ก็โฆษณามาเนี่ย โฆษณามันติเอ็ด มันติมี
อืม
หนึ่งเอ่อสองหนึ่งสามอันแก เพราะอะไรคนตัวน้ำ อันนี้พันไปคนตัวพันไปแก
อืม
อ๋อเหรอ เออมันกับแต่บอนว่ะ มันเป็นปอกน่ะ แต่เดี๋ยวโทรเดี๋ยวปอกมากันเดี๋ยวโทรปอกกันนะ
อืม
อ๋อ เนาะโฆษณาแล้วก็เหลือได้เหรอแปดนาทีแค่ไหนโฆษณาหนึ่งอันสองอันแค่ไหน
อืม
ไอพวกสักแปดนาทีที่ไหนก็โฆษณาก็ติดน้ำนิดนึงก็มีเจ็ดแปดอันกันนะ
อืม
บอกว่าเฮ็ดใหม่ๆก็เฮ็ดสั้นๆหน่อยกัน คนติดตามอ่า พันไปนะเจือนนั่นเป็นอังกฤษอะไรเป็นอีสาน มันเป็นไทยอ่ะ
เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนไทยเหรอ
อืม เดี๋ยวจะได้บอกคนเยอะแล้ว น้อง จออาโมเนาะ
ไม่แต่จอมา
จาม บวกกันจ้ะ
อ่า
น้องจ๋ามฟอง เชียงตุงเนาะ
อืม
เชียงตุง น้องจ๋ามฟองเชียงตุง อืม นี่นะคะไปติดตามกันด้วยเลยนี่นะคะน้องจ๋ามฟองเชียงตุงนะคะ ก็เริ่มเปิดแล้วนะคะก็เป็นภาษาไทยง่ายๆนะคะ แต่ว่าวิดีโอยังไม่มีนะคะไปติดตามไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวอ่าน้องเขาจะถ่ายนิดๆแล้วก็เปิดตัวเดว่าเอ่อเปิดช่องแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็เอาลงอะไรเนี่ย อันนี้มันจะไหนก็ เอ่อหนึ่งก่อนเข้าก็หนึ่งอ่ะจ้ะ
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มังมังเอ่อแปด
อืม
เปิดนี่ใส่ไว้แล้วแปดอันแต่ว่าอ่ามังปอกมังกำก็มาถึงก็มันออกก็มี
อืม
อ้ามโลกใส่โฆษณาเพิ่มมาเหมือนใหม่เขาบอกว่าเขาโฆษณามันหลายแล้วเขากลับเพิ่มเอามาเมื่อเพิ่มอันสีเหลืองเนี่ยเหมือนก้ามกับเขาปีก็ขี้ข้านมันคือมันเห็ดใส่องก้อยมันเขาจัดการองก้อยบางคลิปก็อีดบางคลิปก็น้ำเช่นนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็รู้อะไรอยากรู้อะไรอีก
การตัดต่อวิดีโอนิดนึง
ตัดต่อได้ปีเอาไคมาสเตอร์เลยอันนั้น ไคมาสเตอร์ มันดิมีอันนั้นมันเออมันดิมีอันโลโก้มันแต่ว่าปีซื้อไว้ปีหนึ่งแล้วหกร้อยเก่าๆอยู่
อืม
มันมีอันนั้นมัน โหลดไว้ตัวอ่ะเนี่ย โหลดไว้ตัวเนาะ มันมันก็เป็นให้มาใหม่ก็มีอัน ลายลายโฆษณามันอยู่แหละ ลายอัน ไค มาสเตอร์ อิน อินอินสตอลนี่ก็ ตัดง่ายอยู่แล้วแต่อันนี้มันลบไล่อันนั้นมันไร มันโหลดไว้แล้ว นี่กันอ่ะ มันโหลดเลย เขาก็เขาก็เอาอันนี้กันอ่ะเพราะว่าเขาถ่ายแนวนอนจ้ะ
อืม
เอาตัวนี้กันอ่ะเพราะเขาถ่ายแนวแนวตั้งในส่วนส่วนมากของประกอบมันถ่ายแล้ว ถ่ายแนวนอนกันนะอัน
อืม
YouTube ตัวนี้แล้วก็นั่งกันละกดจะไหนก็เลิกกันอ่ะสมมติว่า อันนี้อันนี้เฮ็ดรูปภาพก็อะไรเฮ็ดอันนั้นก็อะไรใครมาสเตอร์เนี่ยสมมติว่าเอาเอานี่มันจะ
อืม
กดกะ แล้วก็มันกำวิดีโอมันจะเสียงมันเบามันจะกดทีนี้ก็ อันนี้เป็นนั่นจังเพิ่มนะ วิดีโอ วิดีโอมีสักอันเลย
นี่ <laughs> เดี๋ยวอืม อืมก็ถ่าย
พอออกออกก็มันติดเก็บไว้ที่ไหนฮะ พอเขาลงคลิปก็อย่าไปเก็บอะกดที่ไหนก็ลบที่ไหน
อืม
มันอันนั่นนั่นจอยเลยใจนี่สมมติว่าวิดีโอเฮ็ดที่นี่ไป ข้างมาสเตอร์ นี่ก็ไม่ใช่อะ เราจะเพิ่มจ้ะ นี่ถ่ายจากกล้อง วิดีโอนี่ สมมติว่าเขาติเอาอันไหนอันตั้งเขาก็กดอันนั้นนะ
อืม
มันติได้เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงกันนะเพราะว่าเขาถ่ายมานี่เอาตั้งแต่ มันมันติเลี่ยงตั้งเนี้ย
อ๋อ
ซ้ายค่ะตั้งนี้แล้วก็ซ้ายค่ะตั้งเนี้ย ลบตรงนี้ เนี่ยสมมติว่า อันนี้เขาถ่าย บางกำเขากดลงกันอ่ะบางปอก็ถ่ายแล้วก็ทำอะไรลงแล้วก็อันนั้นจะ
อืม
นับตั้งแต่ขึ้นนะ นับตั้งซ้ายเมื่อเนี่ย อันนี้นับปันหนึ่งเนี่ยก็กดอันนี้แล้วก็ใส่ใส่ใส่แล้วก็เอาตั้งเดินนี่ก็ตั้งนี่กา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 แค่นั้น
อืม
ว่าว่าโอเคแล้วนะก็กดที่นี่ แล้วก็ เพิ่มเสียงเนี่ยไปเพิ่มตลอดละ เพิ่มกูอันนะ เป็นไรเสียงแห้งนั่นน่ะ กด แล้วก็ ช็อตนี้เพราะอะไรตีไหนแล้วใครตัดแล้วก็ยืดตุ้ยตุ้ยตุ้ยเขามีเวลาตุ้ยก็นั่งตุ้ยก็ตีนิ่มข้าไรแล้วก็เต็กตีนี่ก็นี่ แล้วก็ อันนี้นี่ปรากฏนี่รูปภาพออกมา รูปหนึ่งตีเขาเนี่ยน่ะอ่าอันนี้รูปภาพเราก็ลบแบบ
อ๋อ
แตดใหม่แตดใหม่เนี่ย อันนี้นี่แตดแพดกลางเครื่อง แล้วก็ เข้าว่า ยืดกะแล้วตั้งนิ่มขั้นไรหรือว่าตั้งนิ่มขั้นไรก่อนเนี่ยมันติบอกว่าเอาตั้งนี้แต่ได้เอาตั้งนี้แต่ได้เท่านั้นอ่ะเพราะเขาจะเอาตั้งนาแต่ก่อนเนี่ยมันติกันไกลมันติมีไว้เขาจะแต่ตั้งปุ่นนั่นแค่
อืม อืม
แต่ตั้งนี้ก็ตั้งปุ่นหายเอา
อืม
แล้วก็ แต่แกแต่เนี่ยแล้วก็เขาติใส่เพลงอะไรก็แต่ว่า เพลงนี่ กดอันเฮาซื้ออันนั่นมันแต่แต่ในบิมมีติไล่มันติเนี่ย
อืม
อ่าแต่ของน้องนั้นมันติมีอัน มันติมีกามันไว้เออ ติซื้อปิง หกร้อยหกร้อยเก้าเก้า สมมติว่าเอาเนี่ยโป่งนึง นี่มันติมีอันนี้มานะ
อืม
เออมันติมีอันโลโก้มันติเนี่ยเฮาจังลบพอซื้ออัน แอปมันเกิดมันจึงมีติเนี่ย
อืม
เออเขาพอตัดยาวพอเพลงเอาทีนี้กันนะ อ่ะเพลง พอเพลงที่เขาโหลดใส่มือถือนี่มีอยู่ ไหนมันติมีตีนี่แต่ว่า
อืม
มันตีมีลิขสิทธิ์นั่นน่ะ
อืม
เออ เพลง เขากับโหลดเหมือนเขาโหลดเพลงใส่อันในโทรศัพท์กันมันที่ออกมาดีนี่เนี่ยก็คือแบบ
อืม
มังปอกอันดนตรีอันตีมีลิขสิทธิ์เขาก็หาเรียนในอัน YouTube ว่าดนตรีไม่มีลิขสิทธิ์เนี่ย
อืม
แล้วเขาก็โหลดใส่เครื่องมาก็มันติมีดีนี่ไว้หรอ มันจะไงก็ดนตรีธรรมดา เพราะว่าเขาจะเอานี่นะก็ เขาก็กดติบวกนี่กันนะมันก็ลงมาเขาผมคัดอะไรทีนี้ก็ยืดอันนั้นจากตามลงมาก็ได้
อืม
แล้วก็แตดก็เหมือนเมื่อกี้น่ะไหนมันจะมีกันไกลไว้ ถ้าเดี๋ยวแตดครึ่งแล้วก็เอานี่ลากมา ลากมาตั้งนี่ ลากมาก็ได้
อืม
ลากมา ที่ไหนเลยเขามีเสียงก็เขาให้เอาเพลงลากตานั่นน่ะในพอเสียงนะเนี่ยเขาฟังได้แล้วมันแห้งเลยก็
ส่งอาหารแก
ถ้าอะไรเสียงกอยนะก็มันก็มีที่นี่แค่นั้นแล้วแต่เขาปรับกัน
อืม
เขาปรับกอยให้หนึ่ง แล้วก็มันก็เขาติใส่ตัวหนังสือเหมือนกัน มันก็เต็เนี่ย มันจะมี หนังสือ แล้วเขาพิมพ์ไหม แล้วก็ตกลง แล้วก็มันติ เห็นใจอ่ะนิดหน่อยอ่ะ ก็ใส่สี สีแดงใช่ไหม พอผมเอาก็ นะเขา กดจิ้มอันนี้ไหนปิกัดจิ้มตัวอื่นในการลบนี่อันนี้หายอ่ะเนี่ยก็จิ้มอันที่นี้ไว้ก็ ลบก็มันก็กะพอค่ะเอานี่ลบก็ลบทีนี้แก
อืม
พอเขาจิ้มอันนี้เลยให้ลบทั้งหมดก็ลบไปเกินแล้วเขาใส่ใหม่พอเลยอันนี้อ่ะมันจับลบนะก็เขาเอาอันนี้มาลากมาตีนี่ มาครึ่งๆแล้วก็เขาก็เอาวิดีโอมาใส่ใหม่
อืม
อ่ามันปุ่มมันก็มีเลยนะนะ อันพวกนี้เนี่ยเอ่อ เหมือนว่ามันก็เขาอยู่ตั้งนอนเขาอายเปิ้นนะครับ ลาอะไรสังฮะ
อ่า
ปอกมาเฮิรนเขาก็มาใส่เสียงอ่ะ นะแล้วก็เริ่มเนี่ยก็เขาว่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 ากาก่อนนี้มันก็จะเป็นแล้วก็หยุดก็หยุดได้กันเสียงเขาก็จะไม่ได้เนี่ย
อืม
อืม ลบก็จะไหนได้ แล้วก็เขาแต่ดำยาวมันครึ่งกลางเนี่ยก็เขามีเวลาแต่ไหนเขาออกมือไว้ตรงนี้มันก็จะมีไว้นะ แล้วก็เขาเข้ามือ แล้วก็มาแก้ไข มันก็มาเหมือนเก่าเลย
อืม
ว่าเลี้ยวเสียงหมดแล้วนะก็ นั่นนะมันต้องเลือกปัญหาไว้อะเขาอย่าไปกับเก้าอันเนี้ย อันนี้เอ่อความชัดมันนะ
อ๋อ
เอฟ เอ็กซ์ ดี ที่ไหนก่อนไรอ่ะเพราะ เอ็กซ์ ดี เอ่อ สองเอ่อเจ็ดร้อยสามนี่มันบ่ชัดคือ
อืม
ร้อยแปดเอ่อเอ่อร้อยแปดสิบนี่ชัดแล้วอ่ะแล้วก็เขาก็กดออกมาก็ไปมันอันโหลดยาวกันนะแล้วก็ก็อยู่เตียน เอ่อรูปภาพเขาน่ะ
อ๋อ
เออ เอ่อ อย่าตั้งหน้าจอไว้อันสามสิบนาทีกันหมอบอกมันโหลดแล้วมันถึงอ่ะ
อืม
อันนี้ยัง กี่นาทีก็ยังยังใครถึงหมอบอกเศร้านาทีเนี่ยเกือบห้านาที สิบนาทีก็เนอะพอคลิปยาวจังเนี่ย เข้าใจปะ
เข้าใจ
<laughs> ลองกดแต่
ใช่อยู่
ในปอกใครเฮ็ดปุ่งอ่ะอันเดแค่นั้นน่ะก็ลองเฮ็ดเล่นอันนี้ด้วยน่ะ
อืม เอาต้อง
เออ
ว่า
ใช่ค่ะเออถ้าคลิปเขาเออ
แล้วก็
แล้วก็เสียงมันเบาก็เพิ่มเสียงนั่นกัน
เพิ่มเสียงตรงนี้
กดติตัวตั้งแต่กันเออมันเป็นสีมันจะออกมันก้อยเออ
อ๋อไม่อ๋อแล้วก็เพิ่ม
เออมันเออเพิ่มสองร้อยก็เดียวมันก็มันจะว่าเสียงแตก
กดเดี๋ยวก็
เออ
ผิดค่ะ
ก็เลยกูลืมอ่ะอันนี้อัน เอ่อ ท่อนนี้มันอันเขาเพิ่มเพิ่มเสียงเขาจิ้มดินนี้ไว้ มันติดแล้วหัวเขาเออมาถึงนี่แล้วก็โหลกเพิ่มอันนี้นั่นน่ะ
อืม
บางพอเขาล่าไล่กับเขาหันอันนี้แล้วหันตรงผมให้เออมันเสียงมันนะเขาโหลดจิ้มอันนี้แล้วมันติดสุดแล้วเลยเขาก็เพิ่มอันนี้ใหม่แล้วก็ลากก็ถึงทีนี้แล้วก็ก็เพิ่มทีนี้เหมือนกัน
เออ อ่า อืม
แล้วก็บางปอก เหมือนวิดีโอ แล้วเขาก็ใส่ ปุ่งเข้ามาแทงกดทีนี้นะ ปุ่ง สมมติว่าเอาปุ่มนี่แล้วก็เอาติ อันน้อยมันก็ติออกมาได้ไหนน่ะบางปอกอ่าเฮาว่าแลมันใครเปิ้นฮู้ว่าอันเฮาว่านี่อันที่ปุ่งเฮาว่าหรือว่าสถานที่อันนั้นบางปอกเก้าเฮาได้ถ่ายเลย
อ๋อ
เฮา มันติได้โชว์ออกมานั่นน่ะ
เออ
ในมันก็ มันติออกมาแต่นี้น่ะมันมีตัวเล่นเนาะเพราะตัวนี้เพราะอันนี้เดี๋ยวจิ้ม ตัวปุ่งตั้งแต่แล้วก็เอาการเลื่อนมันบอกว่ากระจายมันเดี๋ยวออกมาเจอนั่นน่ะ
อืม
เวลามันออกคลิปมันมันมาถึงเดี๋ยวนี้มันเด้เด้งออกมาน่ะ มันเด้ลื่นเขาเลือกอันนี้มันจะ พอคลิปมาก็มันเด้ลื่นออกมานั่นน่ะอ่ามันเด้ตัวอย่างนั้นน่ะพอเขาใส่ขึ้นมันออกมา
อืม
อ่าไม่มี มันก็ติเด้งออกมาธรรมดากันน่ะ เออเออ แล้ว พอกับกดตีนี้แล้วก็ใส่รูปก็มันก็อยู่ตีนี้แค่มันออกมาตีนี้นั่นหน่อยพออะไรนั่นหน่อยตีนี้พอตั้งเฮม แล้วก็ปงหน้าวิดีโอว่ามันเขาเอามาทับกันนะ
อ๋อ
เออเอามาทับทางรอบตรงนั้นน่ะ มันว่า อืมก็ติกแอลมาเนี่ยก็ เขาเขาเขาอุปเขากับแอลมาเนี่ยก็มาพอเขาเฮ็ดเขาว่าแล้วเขาเฮ็ดมือจีไหนเขาก็เอาปุ่มมาใส่นั่น
อืม
เออลงวิดีโอเนี่ย
ลงวิดีโอเออหัว
โอ้เนาะ
มันตัดก็บ่อะไรอ่ะ
ก็เสร็จแล้วก็ลบไปแต่ว่ามันอันนั้นไง มันก็เขาพอเขา ลงคลิปแล้วก็วิดีโอเขาต้องลบอยู่แล้วเพราะความจำมันเต็มอ่ะเออนั่นก็ลบอยู่แล้วก็เลย
อ๋อ
พอเขาทีนี้ก็เขาลบไปได้แล้วมันมันมันกินตีใช่ไหมฮะใช่ไหม ทำเล็กใจอ่ะพอวิดีโอลบแล้วเขาอยู่ที่นี้ไว้ก็มันก็เข้าตัวอะไรอยู่เลย
อืม
เออ นี่ไปกลมใกล้ค่ะติดต่ออย่างอ๋อ มา TikTok กันแล้วก็อันนี้ก็ตัดคลิปอยู่ วิดีโอ อนุญาตก่อน อ่า วิดีโอมีก็เอาปรุงกันก็ อ่า มันตัดแล้ว นี่ใส่อันนี้มันมีมีเพลงแต่ว่าหัวลิขสิทธิ์นี่ไม่โมเพลง มันจะมีเพลงนะ ไม่ไม่ใส่เลยเขาตั ปุ่งก็อะไรนั่นนะเนี่ย ตัดวิดีโอตัดปุ่ง แต่ว่าอันนี้ลบลบอันนี้อะไรอันนี้เขาเขาบอกว่า ลบฟรีมันจะมีโฆษณาเขาตัวโฆษณาแล้วก็อันนั้นมันก็หายไป โฆษณามันหายไป อืม อืมฟังเพลงเขานะ โฆษณาแล้วก็ตัดมันเมียน อันนี้ตัดวิคลิปอะไรอ่ะ เพราะอะไรอันนั้นแหละ มันหัน โกไปหันนั้นไล่นำก็ นิดทิ้ง อ่า วิดีโอมันเมียนเนาะ ยี่ตึงก็ตาย
อื
เออ
ม
ตอน วิดีโอ
เหมือนกันถ่ายไว้แล้วนะ
เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ วิดีโอ อันอันนี้เหมือนเหมือนว่าติดตัดง่ายเหลือนั่นฟองแต่ว่า เนี่ยเขาเลือกก็เหมือนนั่นกันน่ะอันไหนเป็นอันดับหนึ่งเขาก็กดนับอันหนึ่งอ่ะน่ะ
อืม
เพราะว่าคันไลคลิปแล้วเขาถ่ายเลยว่าเอ้ยเอาแต่เอานี่มาใส่อันตั้ง ก็กดก็ไร อันนี้อันนี้แค่มาทีหลังก็ได้นะมันดิเลี่ยงอันที่เขากดในอันตั้งมันดิมาอัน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 ตั้งนะ อืมมันคิดยังไงก็ ยังมีไรนำ
ได้แล้วล่ะนี่ก็คือแบบโอ้รู้
อ๋อเนี่ย แล้วพอเฮ็ดได้อย่าไปลืมตัวดินะ มันตีเขาเลยอ่ะอันนี้สี่เหลี่ยมนะ
อืม
อันนี้เฉพาะ YouTube น่ะมันเป็นการ YouTube ไว้น่ะอันนี้ให้ TikTok ให้ YouTube ไว้มันติดอะไร บีบกูโตมันอันนั้น ก็ลืมนี่นี่เขากับลงก็มันติดเป็นแบบสี่เหลี่ยมไว้นี่
อ๋อมันมันนี่เป็นแบบ
มันเต็มจอ เออ
ดูแล้วเหมือนเหมือนน้ำตกกับมึง
มันเต็มจอแล้วก็พ
อ่า
เหมือนน้ำ
อย่างอันนี้ก่อนนี้ทีนี้มันก็มีตัด แล้วก็ลา แต่อันนี้มันมีตัดครึ่งอะนะ
อืม
มันหยาบ อ๋อค่ะ
อืม
ก็อย่างนี้ นี่ก็ตัดอะไรซื้อตัวนั้นแล้วอะไร มันตัดยาวไป
ตัวนั้นนี่ไง
มันมีตัดครึ่งกับเดียวเนาะอันนี้ตัดที่ไหนกันน่ะตัดตั้งหิมกันนี่ ตัดตั้งหิมแฟตที่ไหนกันน่ะ อืม ตัดครึ่งอันเดียวมันแค่ไรในก้านตัวนั้นเลย ไทยมาเตอร์เออแต่ว่าอันนี้เขาลบลายน้ำได้นั่นน่ะ
ตัวนั้นนี่ลีกัน อืม
เออตอนนั้นนี่มันไปทางเราหันเป็นใจหันคนลาวเขาถ่ายป้อเป็นกี่อันนั้นท่านซับเขาอย่างนั้น ใจอันไคมาเตอร์หัน ลายมันอยู่หันจื้อมันอยู่ แล้วก็กระใจอันนี้อันตั้งแต่ ไคมาเตอร์แล้วก็แต่งปรุงใน ปีใกล้เฮ็ดอันนี้ก็ เหมือนตั้งนี่เฮ็ดอัน ก็เฮ็ดตัวไหนอ่ะ ตอนนี้ก็สอนน้องเขาคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่รู้อะไรก็ถามเพิ่มเติมนะเดี๋ยว
ค่ะ
แชทมาถามก็ได้ ถ้าไม่รู้จริงๆก็เดี๋ยวทักมาก็ว่างก็บอกว่าบางทีก็ <laughs> ว่าตอนนี้ว่างเลยอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเมื่อกี้ไง ว่างเลยก็พี่สาวลงมาก็ไปไปไม่หงอย่างเงี้ยก็ไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่รู้ว่าวันว่างจริงๆคือแบบเอ่อทั้งวันอะไรเงี้ย คือจะไปก็คือปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยไงคะก็เลยแบบ ทักมาถามก่อน แล้วก็ถ้าว่างก็มาหาอย่างนี้ แล้วก็จะได้สอนกันง่ายๆอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปโอ้โหแบบพี่ๆที่ เอ่อได้ดูก็จะได้เห็นนะคะ พี่ๆที่มาดูย้อนหลังก็ ไปดูที่ไลฟ์สดนะคะ ก็ วันนี้น้องเขาก็มืดค่ำแล้วก็จะร่ำลาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันหลัง ถ้าเจอกันอีกก็จะมาให้พี่ๆได้ดูอีกนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามน้องเขาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> กดรัวๆ
Hey, I do love, I do yeah. I put on for my city, you know I always.